เราทำหน้าอกเมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้ว แล้วหน้าอกมันไม่เท่ากัน หน้าอกอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยมันบิดเบี้ยวต่ำสูงไม่เท่ากัน สวัสดีค่ะ สุภตาอูหนู ชื่อเล่นชื่อแดงค่ะ อายุ 34 ปีค่ะ จะมาแก้หน้าอกค่ะ หน้าอกมันไม่เท่ากัน ต่ำสูงไม่เท่ากัน ถ้าเราไม่ใส่บราเนี่ยมันจะเห็นความต่ำสูงของหน้าอกได้เลยค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เรามองหน้าอกเราเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเอ๊ะมันจะขึ้นสูงไหมว่าข้างมันจะแบบขึ้นมาโป๊ะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้น moment อย่างนั้นนะคะ ซึ่งเราไม่ควรที่จะมี moment แบบนั้นเลย เวลาเราเห็นคนอื่นใส่ two piece เนี่ยเราก็เกิดความอิจฉาคือ
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา
มันอิจฉาค่ะ
มันอิจฉา
อยากได้เหมือนเขา เราทำหน้าอกเมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้ว แล้วหน้าอกมันไม่เท่ากัน หน้าอกอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยมันบิดเบี้ยว มันขาดความมั่นใจ ซึ่งเรามาทำนม เราทำหน้าอกเนี้ย เราก็อยากได้แบบสวย แล้วคราวนี้เราก็แจ้งหมอว่านมไม่เท่ากัน เขาก็ไม่อธิบายอะไรเลยค่ะ ว่าปัญหาเกิดจากอะไร แก้ก็คือแก้จริงๆ ซึ่งมันแย่กว่าเดิม คือวินาทีนั้นร้องไห้เลยเสียใจมาก
เสียใจมาก
ใช้เวลาเป็นปีเลยนะ ทางด้านจิตใจคือแบบอายเพื่อน แล้วอุ้มอย่างเงี้ยตัวเองมาตลอดประมาณ 9 ปีจนแบบว่าคิดว่ามีลูกโตแล้ว เราไม่ได้อุ้มลูกแล้ว ก็จะมาทำใหม่ คือดูจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะชื่อดังมากค่ะ แต่ว่าเขาไม่มีรีวิว ราคาค่อนข้างสูง แต่พอมาเจอคิวคลินิกเนี่ยใน Facebook ขึ้นมา เราก็ดูรีวิวของเขาเรื่อยๆ ทุกรีวิวที่หมอเอาลง คืออธิบายทุกขั้นตอนนะคะทำให้สร้างความมั่นใจให้กับเราสูงมากค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจที่จะมาทำที่นี่อะค่ะ ขอทางคลินิกดูรีวิวหลายๆรีวิว ซึ่งดูประมาณ 5-6 รีวิวอะค่ะ แล้วก็ติดตามมาตลอด นมเขาสวยค่ะ ความมั่นใจมาแล้วค่ะ คือเรามั่นใจหมอมาก เนี่ยแหละ <laughs> ความมั่นใจของเราค่ะ say yes เลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ อยากเห็นนมตัวเองใหม่อ่ะ วันนี้เลือกเสริมซิลิโคนโมติว่าอีโกโนมิกเทคนิคกรวย แล้วก็ฟิลคอลลาเจน อยากได้หน้าอกชิดนะคะ หน้าอกฐานที่เท่ากัน เนินอกเท่ากัน แล้วก็มีนิ่ม ก็ไม่มีแบบว่าขอบซิลิโคน แค่นั้นแหละค่ะ ภูมิใจมากแล้วค่ะ
หน้าอกของคนไข้เคสนี้ ก่อนการที่เข้ามาแก้เห็นไหมคะว่ามีปัญหาแบบนี้ มีปัญหาที่เรื่องของหน้าอกที่มันไม่เท่ากัน การที่หน้าอกไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าคุณหมอคนเดิมนะคะ ใส่ซิลิโคนด้วยเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะคะ ใส่ทางรักแร้นะคะ ข้างนี้ใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อ ข้างนี้ใส่ไว้เหนือกล้ามเนื้อ จากหน้าอกที่มีปัญหาแบบนี้ กลายมาเป็นหน้าอกที่สวยแล้วก็ใกล้เคียงกัน แผลแก้หน้าอกเพียง1วันเห็นไหมจ๊ะแผลเรียบแผลเนียนแผลสวยด้วยเทคนิคซิลคอลลาเจนแผลเรียบมากคุณผู้ชมจ๋าเห็นไหมคะว่าแผล1วันเนี่ยมันปิดสนิทแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยนะคะ อยู่ตรงใต้ฐานพับนมพอดีเลย ตรงใต้ฐานพับนมแบบนี้มันจะเป็นการซ่อนแผลได้เป็นอย่างดีมากๆ เวลาหน้าอกเข้าที่แล้วหน้าอกก็จะคล้อยทับลงมาปิดในส่วนของแผลพอดีเลย